สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้า BC 411 นะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ จะมีตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับมือเร่งนะครับ แล้วก็จะเป็นมือข้างซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ถังเติมน้ำมันผสม2ทีนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ พร้อมกับใบรับประกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวประคองก้านนะครับ อันนี้จะเป็นบังใบ ตัวนี้จะเป็นเบลต์ คาด ไหล่นะครับ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ จะมีพวกน็อตนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกกับ บังใบนะครับ อันนี้จะเป็นประแจที่ไขหัวเทียนได้นะครับ แล้วก็ถอด ใบได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหกเหลี่ยมมี2ไซส์นะครับ มีเบอร์5กับเบอร์4นะครับ น็อตที่แถมก็จะมี2เบอร์นะครับ เป็นเบอร์5กับเบอร์4เป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับ น็อตก็ ตัวนี้จะเป็นน็อตยาวสุดนะครับ จะมีคู่หนึ่งน็อตยาวสุด คู่นี้จะใส่กับตัวบังใบนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นน็อตขนาดกลางนะครับ จะมีพร้อมกับตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี้จะไว้ใส่ตัวประคองหางตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นน็อตที่รองจากขนาดสั้นสุดนะครับ จะมี4ตัวนะครับ เป็นน็อตที่ ล็อกกับกะโหลก ก้านนะครับ ยึดกับตัวเครื่องนะครับ ต่อมานะครับเป็นน็อตสั้นสุดนะครับ ตัวนี้จะยึดกับ รูนี้นะครับ รูนี้ก็คือตัวประคอง ก้านนะครับ ตัวนี้เป็น cable tie นะครับ ไว้รัดสายคันเร่งนะครับ ก็บางคนจะไม่รัดหรือจะรัดตัวเดียวหรือ4ตัวก็ได้นะเขาแถมมา4ตัว ส่วนนี้คือประแจเบอร์10กับเบอร์8นะครับ ที่เขาแถมมาให้ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ ภายในกล่องเครื่องตัดหญ้านะครับ จะมีอุปกรณ์แถมมาเท่านี้นะครับ แต่ภายในกล่องก้านนะครับ จะมีมาแค่นี้นะครับ แค่ก้านเพียวๆเลย ครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายการประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใส่บังใบก่อนนะครับ หรือบางคนอาจจะประกอบเครื่องก่อนก็ได้นะครับ แต่อันนี้สถานที่ผม ถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ เราเอาบังใบไว้ข้างล่างนะครับ หรือบางคนจะเอียงจะอะไรแล้วแต่มุมตัดของแต่ละคนนะครับ ต่อมาจะเป็นประกับล็อกบังใบนะครับ น็อตที่ใช้จะเป็นน็อตที่ยาวที่สุดนะครับ น็อตที่ยาวที่สุดจะ ล็อกกับประกับบังใบนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ เครื่องมือที่เขาแถมไปสามารถไขได้ทั้งเครื่องเลยนะครับ อันนี้ ผมก็จะไขให้ดูคร่าวๆไม่แน่นมากนะครับ เป็นการสาธิตนะครับ ครับผม แล้วก็ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับในกล่องเครื่องตัดหญ้าเขาจะแถมใบปังตอไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการใส่ เครื่องกับ ตัวก้านนะครับ ยึดเข้าหากันนะครับ ลักษณะก็ จะหมุนด้านนี้ขึ้นมานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นด้านเรียบนะครับ ด้านอื่นจะเป็นโค้งมนนะครับ จะเป็นด้านเรียบจะเอาขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวก็ เอาน็อต4ตัวนะครับขนาด สั้นเป็นอันดับที่2นะครับจะมี4ตัว ไขเข้าไปเลยนะครับ ผม จะแนะนำเป็นการไขทีละหน่อยนะครับไม่ต้องไขแน่นตัวเดียวแล้วก็ใส่ตัวอื่นนะครับเป็นการค่อยๆไขทีละตัวนะครับแบบ ให้แน่นไปพร้อมๆกันนะครับ นี่แน่นแล้วครับ ก็ค่อยๆเข้าไป มันจะใส่ง่ายกว่านะครับถ้าเราไปไขแน่นตัวเดียวเลย น็อตตัวอื่นมันจะใส่ยากนะครับ ไขเป็นทะแยงนะครับ ผมจะไขคร่าวๆไม่ได้แน่นมากนะครับต่อมานะครับจะเป็นการประกอบตัวประคองก้านนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะโค้งอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาด้านที่ เรียบๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เข้าหากับตัวนี้นะครับตัวหน้าเรียบนะครับ แกนหลักตรงนี้มันจะตรงกับรูนี้พอดีนะครับถ้าเกิดว่าเรามาไว้ฝั่งนี้มันจะเยื้องกันนะครับ ไว้นี่นะครับแล้วก็มีน็อต2ตัวนะครับ ให้ไขยึดกับให้ไขฝั่งนี้เข้าไปหาตัวเกลียวนี้นะครับ ประแจที่ใช้เป็นประแจเบอร์5นะครับ ผมไขคร่าวๆให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นตัว ล็อก ประคองก้านนะครับ ถ้ายางตัวนี้มันเลื่อนออกมาก็สามารถหมุนเข้าไปได้นะครับ มันจะมีร่องนะครับ ให้ใส่เข้าไปในร่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไขนะครับ ฝั่งที่เป็น หกเหลี่ยมนะครับ จะเอาตัวเมียใส่ลงไป ฝั่งนี้จะเป็นรูกลมๆธรรมดานะครับ ก็เล็งให้ตรงนะครับ เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ไขตัวนี้ตามลงไปล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการใส่แฮนด์นะครับ แฮนด์เร่งนะครับ จะอยู่ ข้างขวานะครับ เป็นการใช้ประแจเบอร์ 4นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแฮนด์ข้างซ้ายนะครับ ผมไขให้ดูคร่าวๆนะครับ ส่วนใครที่จะใช้ cable tie ก็จะเก็บสาย ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็บางคนก็จะใช้เส้นเดียวหรือบางคนจะเก็บตรงนี้อีกเส้นหนึ่งก็ สุดแล้วแต่ความถนัดนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะใส่ บางใบให้ดูนะครับ ที่สะพายบ่านะครับ ก็เกี่ยวตามรูได้เลยนะครับ แล้วแต่คนถนัดรูไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอารูกลางๆแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นการถอดใส่ใบนะครับ ใบที่แถมให้จะเป็นใบปังตอนะครับ ก็หน้าไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสองคมนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ จะมีรูที่ประกับตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี รูที่ตัวตรงนี้นะครับ รูตรงนี้นะครับ ก็เราใส่ตัวใหญ่ไปก่อนนะครับ ประกับตัวใหญ่แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ใบ ให้เราเอาประแจนะครับ ประแจตัวเล็กนะครับ ตัวเบอร์4นะครับ ร้อยเข้าไปนะครับ ในรูนะครับ มันจะไปขัดกับประกับนะครับทำให้แกนในไม่หมุนนะครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็หมุนให้ตรงนะครับ แล้วก็ขัดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ประกับตัวเล็กไปนะครับ ติด สังเกตใบนะครับ บ่าของใบให้อยู่ในร่องประกับนะครับ ใบจะได้ไม่แกว่งนะครับ ก็ประกบตัวนอกไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับ ไขเข้าทวนเข็มนาฬิกานะครับ ไขออกจะเป็นการตามเข็มนาฬิกาจะตรงข้ามกับน็อตอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ประแจที่เขาแถมไปนะครับ ใช้เบอร์19นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ไขนะครับ จะเป็นเบอร์เดียวกับหัวเทียนนะครับ ก็เอาให้แน่นเลยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นการผสม น้ำมัน2ทีนะครับ น้ำมัน2ทีนะครับ ให้น้ำมันแก๊สโซลีนนะครับ ให้เติมเป็น9195นะครับ แล้วก็ เวลาเราเทไปนะครับเบนซินนะครับเทเบนซินให้ถึงขีดล่างนะครับ ขีดล่าง แล้วก็เติม น้ำมัน2ทีลงไปนะครับ ผสมลงไปนะครับให้ ปริมาณน้ำมันขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ เป็นค่ามาตรฐานที่โรงงานแนะนำมานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ หรือ25:1นะครับ นี่ครับก็ จบการ ประกอบเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ